ทีม A นะครับส่งน้องกันเป็นคนแรกนะครับจะมาเล่นภายในเวลา30วินาทีคริสเป็นคนจับเชือกนะครับน้องกันต้องดึงและเตะแก้วให้ได้มากที่สุดนะครับน้องกันพร้อมไหมจ๊ะ
พร้อมครับ
ไป
เอาละครับน้องกันมาแล้วค่อยๆตะเกียกตะกายมาโอ้ย
โอ้ยเก่งเก่งเฮ้ย อาขาไว้อาขาไว้
กันมาครึ่งทางแล้วล่ะครับด้วยความตัวเล็กอาศัยความคล่องแคล่วว่องไวครับจึงทำให้กันไม่ค่อยจะมีปัญหานะครับ
อาขาไว้อาขาไว้ โอเคโอเค
ทางคริสก็ดึงได้แล้วให้จังหวะดีก็ถือว่าทำได้ไม่แย่แล้วนะครับ
โอเคโอเคโอเค
ตอนนี้กันมาเรื่อยๆแล้วล่ะครับแม่
โอเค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 
ใกล้ถึงจุดสิ้นสุดแล้วมาเอาใจช่วยกัน
โอเค หมดแล้ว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 
ผลงานของกันก็ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับแต่จะได้กี่แก้วกันนะเนี่ย
โอเคน้องกันนะครับทำไปได้18แก้ว มาที่คู่ที่2นะครับทีม B นะครับส่งน้องเฟิร์สมาเล่นก่อนบ้างนะครับไอ้ทำไมครั้งนี้หนูไม่ยอมเล่นก่อนเลยจ๊ะ
เพราะว่าอยากดูก่อนไงอยากดูก่อน
ให้กำลังใจเพื่อนหน่อยไหม
เตรียมใจแพ้ไว้แหละ
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงต้องเชื่อมั่นว่าคาดหวังว่าเราจะทำได้ดีสิ
อ๋อโอเค
ไม่เขาคาดหวังว่าเขาจะทำให้ดีแต่เขาไม่คาดหวังในตัวมึง
เราเล่นเกมเป็นทีมเราต้องไปด้วยกัน
โอเคโอเค
เมื่อกี้น้องกันได้18แก้ว
ครับ
คิดว่าเกิน18แก้ว
20แก้ว
20แก้วนะมาดู ไป
โอ้ยรุนแรงเสียเหลือเกินมาถึงก็ถีบเอาถีบเอาโอ้ยใจเย็นหน่อยก็ดี
ถีบถีบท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 ีบโอ้โหทีบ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 เอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โห
เรื่องพลังเท้าต้องยกให้คนนี้จริงๆเลยครับเพราะตั้งแต่เริ่มเกมมาเนี่ยเฟิร์สใส่ไม่ยั้งเลยแหละนะครับนอกจากจะมีดีเรื่องกล้ามแขนแล้วก็ไม่ยักจะรู้ว่ามีพลังขาที่เฉียบอีกด้วยเลยครับส่วนแขนไอ้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเลยครับแม่ดึงเอาดึงเอาสมกับตำแหน่งดรัมเมเยอร์จริงๆ
เฮ้ยโอ้โหโอ้โห
ต่อกับครึ่งหลังของเฟิร์สกันบ้างเลยครับจะทำได้ดีแค่ไหนแถวสุดท้ายมาแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น
โอ้โห
ลูกถีบมหาปลัยของเฟิร์สทำงานได้อย่างต่อเนื่องจริงๆเลยนะครับแต่จะได้กี่คะแนนกันนะ
เฟิร์สนะครับทำไปได้19แก้วโอ้โห
ดูมีความหวังขึ้นมาไหมอ้าย เราจะทำให้ได้
ตอนนี้คุณเตกำลังทำสมาธิอยู่นะครับเพื่อจะเป็นคนแรกที่เล่น ในเกมนี้หลับหรือเปล่า หลับหรือเปล่า
ไม่หลับครับมา
เตมั่นใจไหมน้อง
ตื่นเต้นตื่นเต้นใจเต้นตึกตัก
กัน18เฟิร์ส19
โอ้ยอยู่ใจก็ตึกตักเลยอะ
แต่ตึกตักเพราะอะไร
เพราะอะไร
ก็มันเธอมันน่ารัก
ณนนท์มั่นใจในตัวพี่เตไหม
พี่น้องกันมานานครับชอบอะไรก็ชอบเหมือนกันถ้าไม่เชื่อใจพี่จะเชื่อใจใครครับ
โอ้โหคำพูดคำจามึงเลยนะ ไป ได้
โอ้เฟิร์สว่าแรงแล้วนะครับเจอเตะเข้าไปครับคู่ brother คลานตามกันมาเลยครับ
อย่างนี้
โอ้ยคนนี้ทั้งแรงทั้งลนดิ้นเหมือนกุ้งเต้นยังไงอย่างนั้นเลยเลยครับเรียกว่าใช้กำลังแขนและขาถีบส่งหนีตายสุดๆเลยครับส่วนณนนท์ก็ทำหน้าที่ดึงได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่องนะครับรู้ใจพี่จริงๆเลย มาดูคู่นี้กันต่อครับจะทำได้คะแนนเท่าไหร่ หนึ่งแถวสุดท้ายแล้วล่ะครับแม่ไม่มีการแก้ตัวแล้วนะ
โหย
เหมือนหุ่นยนต์ใส่ถ่านที่เพิ่มพลังถีบขึ้นเรื่อยๆเลยครับชักจะอยากรู้คะแนนของเตซะแล้วสิ
แป๊บนะเตรียมกันว่าจะดึงเองไม่ใช่เหรอ
เหนื่อยใช่ไหม
คุณเตเป็นไงบ้าง
เมื่อยขาไปหมดเลยอ่ะอันนี้จริงๆ
แต่เตคือคนแรกนะครับ20 แก้ว